สวัสดีค่ะ สาวหนองบัวแดงพาเที่ยวนะคะ วันนี้มาถึงวัด มหาธาตุนะคะ ที่ศรีษะเกษค่ะ เดี๋ยวพาชม หน้าวัดก่อนนะคะ จะพาดูต้นไม้ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ร่มรื่น นะคะก่อนที่จะไปดู พระนะคะ ขอ สำรวจดูรอบนอกก่อนนะคะ เราจะไปดู ยักษ์นะคะว่าชื่ออะไรบ้างนะคะ ที่นี่จะเป็นที่บูชาและปิดทองพระศรีวลีนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล นะคะ ด้านหน้านี้นะคะ สาธุสาธุ ลูกไหว้ตั้งแต่ประตูแรกเลยนะคะ ขออนุญาตบาทหลวง นี่คือคำบูชานะคะ คำบูชานะคะ อ่านทันไหมคะ คำบูชา พระศิวลีนะคะพระศิวลี พระเทพ มณีนะคะ พระเทพมณี แล้วเราก็จะเข้าไป ที่วัดใหญ่นะคะที่องค์ใหญ่ ที่นี่นะคะ วัดมหาพุทธารามนะคะ พระอารามหลวงนะคะ วัดมหาพุทธารามคือวัดพระโต เป็นวัดสำคัญเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองศรีสะเกษมาแต่โบราณนะคะ ชื่อเดิมชื่อวัดป่าแดง เพราะสร้างขึ้นในกลางป่าไม้แดงนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะเสร็จในราวพศสองพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ สมัยพระเจ้าสร้อยศรีสุนทรหน่อพุทธางกูรนะคะ ผู้ครองอาณาจักรลานช้างจำปาสัก โดยมีราชครูโพนชะเม็กนะคะ สังฆราชนครจำปาสักได้มอบหมายให้ศิษย์สำคัญนะคะ อาจารย์เชียงไปครองเมืองศรีนครเขต ซึ่งก็เป็นบริเวณที่ตั้งศรีสะเกษในปัจจุบันนะคะ นี่เป็นเรื่องเอ่อเราจะไม่อ่านหมดนะคะ มันคือยาวมาก พอสังเขปนะคะ พอสังเขป พอสังเกตนะคะ ยักษ์ตนนี้ก็จะชื่อว่าเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ นี่เป็นคาถา คาถาบูชานะคะ เวสสุวรรณโนมหาราชา โลกปาโลมหาเตโช โสปิ อัมเห อนุรักขตุ อาโลคะเยนะ สุเขนะนะคะ ท้าวสุวรรณนะคะ นี่คือท้าวสุวรรณ ท้าวสุวรรณ สง่างามนะคะ สูงใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็คู่กันนะคะ คู่กันก็จะเป็น ดูสิคะว่าเท้าอะไรสีเขียวอ่ะบางคนอาจจะจำได้นะคะ ถ้าสีเขียว พระอินทร์นะคะ สีเขียวนี่คือพระอินทร์ พระอินทร์นะคะ พระอินทร์ คำบูชาพระอินทร์นะคะ คำบูชาพระอินทร์ สหัสเนโตเทวินโท ทิพพจักขุง วิโสทะยิ สิทธิจิตจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ภวันตุเมนะคะ คำบูชานะคะคำบูชาพระอินทร์นะคะ พระอินทร์สีเขียวนะคะพระอินทร์สีเขียว ต่อไปเราจะเข้าไปใน ศาลาใหญ่นะคะ ไปบูชาสาพระที่ศาลาใหญ่นะคะ แต่ สาวหนองบัวแดงเข้าไปบูชามาแล้วนะคะ แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำมาแล้ว ก็เลย ออกมาถ่ายทำนะคะที่จริงเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเข้าไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเข้ามาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากจริงๆ นี่คือด้านหน้านะคะ จะเข้าไปแล้วนะคะ โอ้ร้อนจริงๆ เป็นพุทธประวัตินะคะ พุทธประวัติ เขียนแทบไปทุกช่องเลยนะคะ แทบไปทุกช่องเลย พุทธประวัติตั้งแต่ พระพุทธรูป พระพุทธ ตั้งแต่สูตร นะคะ จนถึงนิพพานเลยนะคะนิพพาน พระพุทธองค์กุมารี หนูไปหมดเลยนะคะ แต่ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากถ่ายถ่ายไม่หมดเลย นะคะอืมตอน ใหญ่มากเลย ตอนไหนมั่ง มีหลายตอนมากเลยนะคะ นี้ก็จะเป็นพระประธานนะคะ พระประธานที่สวยงามมากนะคะ พระประธานสวยงามมากค่ะ หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโต เราจะเข้าไปใกล้ๆนิดนึง ไปอ่านคำบูชาของหลวงพ่อโตนะคะ โตแสนโต วรธัมโมนะ โตสทา เนเสวะ วะเล โตสัง อากาสิ สันตุนัง โตระจิตตัง นะมามิหัง โตแสนโตสัพพสัตตนัง โตสิ โตเสติ ธัมมเทสนัง โตสจิตัง สุมิ มันตัง โตสิตังตัง นะมา มิหัง โตแสนโต สิวะมานุเส โตแสนโตธัมมะมะเส จิ โตเสติ ทุกทะจิต เตปิ โตแสน ตันตัง นะมามิหัง สาธุ สาธุ ขอให้ลูก มีความสุข ไปข้างหน้านะเธอ นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย